ขอต้อนรับเข้าสู่ไพรนารี ก่อนฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ คอมเมนต์ทักทายกับไพรนารีด้วยนะคะ เครื่องเซ่นปอบ โดยไตรโศกณริมน่าน ภูตพรายที่ทำหน้าที่ควบคุมดวงวิญญาณต่างๆที่ถูกนำร่างมาฝังกลบ ปักป้ายชื่อในสถานที่เปลี่ยวเหงา รกครึ้มที่ชื่อว่าป่าช้า โบราณโบราณหรือแม้แต่สมัยนี้ ก็มักจะเรียกว่านายป่าช้า ผมเห็นพิธีการฝังศพตั้งแต่จำความได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องทั้งฝั่งพ่อและฝั่งแม่ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับผม เมื่อเขาตายลงก็ถูกหามไปยังป่าช้าเพื่อทำพิธีฝังกันตามขนบธรรมเนียมที่มีมาแต่เดิม แต่สิ่งที่ผมข้องใจมากมาโดยตลอดตั้งแต่เห็นการฝังศพครั้งแรก คือจะต้องมีถาดอาหารทั้งขาวและหวานวางไว้บริเวณทางเข้าป่าช้า โดยคนที่นำมาวางอาจเป็นสัปเหร่อหรือคนที่มีอายุมากๆเอามาวางทิ้งไว้ก่อนก่อนที่ขบวนศพจะเคลื่อนเข้ามาในป่าช้าสักสิบหรือยี่สิบนาทีได้ นั่งสำหรับเซ่นไหว้นายป่าช้าและเมื่อการฝังศพเสร็จสิ้นก็มีกระทงใส่ของสดของคาวทั้งเครื่องในสัตว์เลือดสดๆวางไว้มุมใดมุมหนึ่งไม่ห่างจากหลุมศพมากนัก นั่นแหละที่ผมสงสัยว่าทำไว้ทำไมและเอาไว้ให้ใครมันเป็นเช่นนี้ทุกครั้งไปและไม่ว่าจะถามใครก็จะถูกมองด้วยสายตาปรามกึ่งไม่พอใจ และต่อด้วยประโยคคลาสสิกที่ว่าไม่ใช่เรื่องของเด็กอย่าสอดรู้เมื่อผมอายุได้สิบสองปีได้เข้าเรียนต่อในเมืองกรุงโดยอาศัยอยู่กับป้า เหตุผลก็เพราะการศึกษาบ้านนอกคอกนาสมัยนั้นไม่ได้มีความเจริญรุดหน้าพอที่จะสร้างเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนได้ เวลาผ่านไปนานหลายปีที่สุดผมก็ได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนอีกครั้งในฐานะนายอำเภอคนใหม่ นับเป็นเรื่องที่น่าเชิดหน้าชูตาสำหรับครอบครัวของผมเป็นอย่างมาก ทั้งพ่อและแม่ต่างก็หน้าบานจัดงานเลี้ยงต้อนรับเป็นการใหญ่แต่แล้ววันนั้นก็ไม่ได้มีความสุขสนุกสนานเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อมีขี้เมาสองคนเกิดมาคอมเมนต์แย่งสาวรำวงที่พ่อกับแม่ผมจ้างมาสร้างความรื่นเริงเรื่องไม่ได้จบที่การชกต่อยแล้วแยกย้ายแต่มันจบด้วยการตายโหงของอริฝ่ายตรงข้าม เรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นคดีความใหญ่โต ทั้งทางกฎหมายและการติฉินนินทาของชาวบ้าน หลายต่อหลายคนป้องปากกันซุบซิบว่านายอำเภอคนใหม่ยังไม่ทันได้เริ่มทำงานก็มีเรื่องคนตายเสียแล้ว อีกทั้งคนที่ตายยังไม่ใช่ใครที่ไหน มันคือไอ้จอร์จหลานชายวัยสิบหกของผมเองเลยครับ อุปนิสัยของมันขี้เมา เกเรไม่เอาการเอางาน ไม่เรียน ชักนำมันเข้าสู่เส้นทางสายนักเลง และต้องมีจุดจบอย่างน่าอนาถ หน้าผากมีรูโหว่ นอนตายตาเหลือกกลางหน้าบ้านให้คนสมเพช งานศพของไอ้จอร์จถูกจัดตามปกติทั่วไป ตั้งสวดอภิธรรมสามวันและนำศพไปฝังที่ป่าช้าที่เก่าที่เดิม โดยครั้งนี้ผมซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าชายและยังคงเป็นเจ้าของงานที่ทำให้มันต้องจบชีวิต มีส่วนร่วมในการฝังศพอย่างใกล้ชิด ไม่ได้ยืนมองอยู่ไกลๆเหมือนตอนเด็กๆ ขั้นตอนนั้นดูแปลกตาไปจากศพทั่วไป ร่างของไอ้จอร์จถูกจัดให้นอนคว่ำหน้า โดยว่ามันตายโหงและยังตายด้วยความแค้น สัปเหร่อเขาบอกแบบนั้นเมื่อเอาดินปากหลุมกลบจนเนินสูงประมาณเข่า สัปเหร่อและชายฉกรรจ์ที่มีหน้าที่จัดการกับหลุมศพก็เอาพวกไม้น้ำทั้งหลายแหล่คลุมหลุมศพเอาไว้จนแน่นครึ้ม กันไว้ก่อนนะนายอำเภอ ประเดี๋ยวมันเฮี้ยน ตอนเป็นเด็กมันเกเร เกิดตายไปเป็นผีอุตริ อยากลุกจากหลุมจะได้โดนน้ำเกี่ยวเนื้อหนังให้เจ็บแสบมันจะได้เลิกห้าว สัปเหร่อช้อยซึ่งเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้านบอกเสียงเรียบกำลังคุยกันอยู่กับลุงชำ ชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านซึ่งแกตั้งตัวเป็นพ่อหมอรับรักษาโรคเกี่ยวกับผลกระทบจากสิ่งลี้ลับทุกชนิด เดินถือถาดบรรจุห่อใบตองใส่ของสดมาวางไว้อย่างโคนต้นไม้ห่างจากหลุมศพของไอ้จอร์จเพียงน้อยนิด เออ ผมขอถามอะไรหน่อยครับลุงช้อย ไอ้ของสดพวกนี้เอามาเซ่นใครเหรอครับ สัปเหร่อเฒ่ามองตามปลายนิ้วที่ผมชี้ไปแล้วก็เอ่ยเสียงเรียบ นายป่าช้าน่ะ นายอำเภอ เอามาให้นายป่าช้า เขาจะได้ไม่ไปกวนศพ คำตอบนั้นทำให้ผมเลิกคิ้วสูงโดยอาการสงสัย นายป่าช้า เซ่นด้วยของสดของคาวผมไม่เคยได้ยิน ปกติเขาจะให้ด้วยพวกอาหารข้าวหวานกับข้าวกับปลาขนมนมเนยไม่ใช่หรือ แล้วนี่นายป่าช้าพันไหนถึงกินของไวเป็นของสดเลือดสดกันเล่า นายป่าช้าของบ้านเราไม่เหมือนที่อื่นนะนายอำเภอ ที่นี่เป็นผีปอบ นั่นยิ่งสร้างความสะดุ้งใจสงสัยกับคำบอกเล่านั้น และดูเหมือนจะแสดงออกทางสีหน้าอย่างชัดเจน จนลุงช้อยจับได้ แกจึงเอ่ยถามขึ้นมาคลัวเสียงหัวเราะ แต่เสียงหัวเราะที่ค่อนข้างจะเป็นการเยาะเย้ยอย่างเห็นได้ชัด <laughs> ไม่เชื่อละสินายอำเภอ ครับ มันก็ทำใจให้เชื่อยากอยู่ เพราะเท่าที่ผมรู้ นายป่าช้าคือผู้ปกป้องคุ้มครองเหล่าผีในป่าช้านี่ไม่ใช่หรอครับ และอีกอย่างของเซ่นส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างอื่นไม่ใช่ของดิบๆแบบนี้ อีกอย่างนะลุงช้อย ถ้าผมพูดถึงเรื่องเซ่นที่ว่าเราก็เอาวางไว้ให้เข้าที่เข้าทางแล้วไม่ใช่หรือ อย่างที่บอกนั่นแหละนายอำเภอ ป่าช้าบ้านเราน่ะ ไม่เหมือนที่อื่นเขา ผมและลุงช้อยยืนจ้องหน้ากันอยู่นาน จนกระทั่งญาติของคนอื่นๆ เรียกผมจึงตั้งท่าจะผละออกจากตรงนั้นมา ถ้าไม่เชื่อลองพิสูจน์ก็ได้นะ <laughs> ตั้งแต่บ่ายแก่ๆของวันนั้นจนกระทั่งถึงช่วงเย็น ผมนั่งเหม่อลอย คิดถึงแต่คำพูดของลุงช้อย วนเวียนอยู่ในหัว ชนิดสลัดไม่หลุด ถ้าอยากพิสูจน์ก็มาหาผมที่กระท่อมนะ แล้วคืนนี้จะพาไปดู แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะ มันอาจจะทำให้นายอำเภอช็อกตาตั้งได้ ใจแข็งไหมล่ะ ทำไมมั่นใจก็อย่าเลย เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ที่สุดเกือบหกโมงเย็น ผมก็เดินดุ่มๆ ป่ารกครึ้มของหลังวัดเข้าไปหาลุงช้อย สับปะรือเทาที่กระท่อมของแก พอเห็นหน้าของผม แกก็หัวเราะเสียงเย็นเยือกด้วยอาการชอบอกชอบใจ คนหนุ่มสมัยนี้มันกล้าและโง่เกินไป เกินจะเยียวยาจริงๆ ลุงเตือนแล้วนะนายอำเภอ <laughs> เรานั่งรอเวลากันจนกระทั่งสองทุ่ม จึงออกจากบ้านแก สถานที่ที่แกพาไปดูเพื่อพิสูจน์ปอบนายป่าช้าของแกก็ไม่ใช่ที่ไหน ป่าช้าสถานที่สุดท้ายของผู้วายชนนั่นเอง เราเดินทอมๆท่ามกลางความมืดสลัวของแสงจันทร์วันเพ็ญ โดยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือสร้างแสงสว่างติดตัวไปด้วย ลุงช้อยให้เหตุผลว่าเมื่อเราได้เห็นความลับของนายป่าช้าแล้ว เวลาจะผละออกมาจะได้ไม่มีปัญหา หากเอาตะเกียงหรือไฟฉายติดตัวไป ประเดี๋ยวนายป่าช้าจะรู้ตัว แล้วทั้งคู่จะเดือดร้อน ไอ้ลุงนะไม่เท่าไรหรอกค่าทงค่าท้าก็ยังมีคุ้มตัวได้ แต่นายอำเภอมาเป็นภาระแบบนี้ดีไม่ดีจะทำอะไรได้ไม่สะดวก ปะเหมาะเคราะห์ร้ายกลายเป็นศพท้องเวอะกันทั้งคู่มันจะไม่งาม ลุงช้อยพาผมเดินไปยังหลุมฝังศพของไอ้จอด เหลียวซ้ายแลขวาอยู่ครู ก็ชี้ไปยังต้นตะเคียนใหญ่ เยื้องไปทางซ้าย เดี๋ยวเราแอบกันตรงนี้แล้วกัน เวลาปอบนายป่าช้ามา กินเครื่องเซ่นจะได้ไม่เห็นเรา เตือนอีกครั้งนะนายอำเภอ เห็นอะไรได้ยินอะไรอย่าเอะอะ ต้องอดทนนั่งรอ จนกว่าเขาจะกินเครื่องเซ่นเสร็จ และจากไปเราถึงจะออกไปได้ นานเท่าไรก็ต้องทน ครับ ผมตอบรับเสียงสั่นน้อยๆ ลุงช้อยก็หัวเราะชอบใจเป็นการใหญ่ อ้าวเริ่มจะไม่กล้าแล้วหรือไม่ต้องรอนานให้รำคาญใจเพียงแค่เรานั่งปัดยุงปัดแมลงกันครู่เดียวเสียงหมาหอนโหยหวนก็แววมาให้ใจสะดุ้งหวั่นไหวในความรู้สึก มาแล้ว ลุงช้อยกระซิบบอกเสียงแผ่วเสียงย่ำเท้าลงบนใบไม้แห้งเป็นจังหวะดังไกลเข้ามาอย่างบริเวณที่เราซุ่มอยู่ ครู่เดียวเท่านั้นข้าพเจ้าก็แลเห็นแสงไฟวับแวมสว่างวาบขึ้นไม่ห่างและใกล้เข้ามาอย่างช้าๆต่อมาก็เห็นเป็นรูปร่างของมนุษย์และจับรายละเอียดได้ว่ามนุษย์ผู้เดินมานั้นถือตะเกียงลานเก่าๆมุ่งหน้ามาอย่างหลุมศพของไอ้จอร์จอย่างช้าๆเมื่อเห็นว่าเป็นใครผมก็ต้องตกใจอยู่ในอาการฉงนสุนเทเป็นที่สุด เพราะนั่นคือลุงช่ำหมอไซคนดังของหมู่บ้าน แกมาถึงก็ดอมๆมองๆอยู่เหนือเนินดินที่ฝังกลบของไอ้จอร์จ จากนั้นก็โกงโค้งจนหน้าแทบจะมุดเข้าไปในพุ่มน้ำมากมายที่สุมอยู่เหนือกองดินแต่แล้วก็ต้องผงะถอยเมื่อถูกน้ำทิ่มแทงเข้าสู่ใบหน้าอย่างจัง อาการของลุงช่ำดูจะหงุดหงิดเอาการแกเดินวนเวียนอยู่รอบหลุมศพหลายรอบพยายามก้มหน้ามุดลงน้ำเข้าไป ใช้มือข้างที่ไม่ได้ถือตะเกียงลานคุ้ยเขี่ยหยิบเอาน้ำแล้มเหล่านั้นทิ้งแต่แล้วก็ต้องสะบัดออกมาเสียงครางในลำคออย่างขัดใจเมื่อทำมันไม่สำเร็จจังหวะนั้นผมเห็นใบหน้าขาวซีดของลุงช่ำแปลกไป ดวงตาทั้งสองข้างของแกแดงชานเหมือนเรืองแสงได้นั่นทำให้ผมสะดุ้งเฮือกเกือบอุทานออกมาดีว่าลุงช้อยบีบต้นขาเตือนสติเอาไว้เสียก่อนลุงช่ำพละออกจากกองพงน้ำเลี้ยวไปทางโคนต้นไม้ฝั่งตรงข้าม ผมจำได้ว่าที่ตรงนั้นมีถาดใส่ของสดวางอยู่แกวางตะเกียงลานลงบนพื้นและก้มลงมากัดกินของสดเหล่านั้นโดยอาการมุมมาม ปากก็ส่งเสียงครางลากยาวเยือกเย็น ไม่สด ไม่พอไม่หอมไม่สด ไม่พอ ผมแทบลมจับเมื่อเห็นภาพนั้นหลายครั้งก็เกือบหลุดส่งเสียงออกมาแต่ก็ได้ลุงช้อยคอยปกป้องคอยเตือนเอาไว้แบบชิวเฉียด เพียงครู่เดียวของสดของคาวที่อยู่ในถาดก็ถูกจัดการจนหมด ลุงช่ำยังมีท่าทีไม่พอใจ แกหันขวับมาทางนี้จนผมสะดุ้งคิดว่าแกรู้เสียแล้วกระมังว่าเราแอบดูอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องถอนหายใจยาวออกมาเบาๆเพราะรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิด ลุงช่ำไม่ได้ระแคะระคายผมกับลุงช้อยที่อยู่ตรงนี้ แกยังตั้งหน้าตั้งตาจะหยิบเหนี่ยวเอาพงน้ำมากมายนั้นออกจากเนินดินอย่างสุดความสามารถ แต่มันก็เป็นเหมือนครั้งก่อน ภูมิน้ำที่ดูจะไม่มีอะไร น่าวุ่นวายเกินไปกว่าความยุ่งเหยิงนั้น กลับทำให้แกเจ็บปวด จนร่างกายสะดุ้ง ส่งเสียงโอดโอย ราวกับถูกทิ่มแทงจากเหล็กแหลมที่ร่นไฟร้อน อืม ไม่เอ็ม ไม่พอ เมื่อเห็นว่าไม่เป็นผล ลุงช่ำก็ผลัดจากไป เดินกระย่องกระแย่งหายลับไปจากตรงนั้น ลุงช้อยรั้งรอจังหวะอยู่ครู่ใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงหมาหอนออกไป แกจึงสะกิดบอกผมเสียงตื่น เร็วนายอำเภอ ไปเอาของดีกัน บอกพร้อมลุกพรวดตรงไปยังถาดเครื่องเซ่นที่ลุงฉ่ำกินทิ้งไว้ นางยองยองคุดคู้อยู่พักใหญ่ก็ชูสิ่งหนึ่งขึ้นให้ดูมันสะท้อนแสงจันทร์วาววับให้เห็นเด่นชัดในความสลัว อะไรน่ะลุง ของดีไงนายอำเภอ ของดี ปอบนายป่าช้าทิ้งไว้ มีแค่ไอ้นี่ก็ไม่ต้องกลัวคุณไสยผีสางอะไรอีก สิ่งนั้นลุงช้อยเอาให้ดู หลังจากกลับมาที่กระท่อมแกแล้ว มันเป็นเม็ดเล็กๆ กลมๆ มีแสงวาวสวยงาม แกบอกว่านั่นคือน้ำลายของปอบนายป่าช้า มันจับตัวกันเป็นก้อนผลึก วันนี้เป็นคืนวันเพ็ญ ลุงช่ำผู้ถือครองวิชาและกลายเป็นผีปอบ จึงต้องปล่อยของออกมาเร่ร่อน ของสิ่งนี้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนชานหมากของเหล่าเกจินั่นแหละ มันสามารถกันคุณไสยได้ทุกชนิด เพราะมันได้มาจากผู้ที่มีวิชาอาคม เอาไว้ไหมล่ะนายอำเภอ เพื่อต้องไปอยู่ไปนอนที่อื่นอย่างน้อยก็ช่วยคุ้มครองเราได้ ลุงช้อยยื่นให้ผม แต่ผมส่ายหน้าไม่รับ โดยว่าเกรงกลัวว่าจะกลายเป็นปอบตามเจ้าของผลึกน้ำลายนั้นไปเสีย แล้วจะยุ่ง ลุงช้อยบอกว่า ลุงช่ำแกถือครองวิชาเอาไว้ มากมายหลายขนาน สุดท้ายตัวเองก็ต้องกลายเป็นภาชนะ ให้พรายปอบสิงสู่ ผู้เฒ่าผู้แก่รู้ความลับนี้ของแกดี จึงจัดให้มีการยกเครื่องเซ่นจำพวกของสดไว้ให้แกต่างหาก แกจะได้ไม่ต้องมาคุ้ยเขี่ยดิน ปิดหลุมศพเพื่อกินโครงศพ การกระทำนั้นแลกด้วยการที่แกจะคุ้มครอง ไม่ให้ผีร้ายจากที่อื่นเข้ามาวุ่นวาย ก่อความเดือดร้อนให้กับคนในหมู่บ้าน พูดง่ายๆก็คือ แกทำหน้าที่คุ้มกันภัยให้กับคนในหมู่บ้าน โดยใช้ปอบในร่างของแกนั่นแหละทำงานแทน ส่วนการจับศพคว่ำหน้า ความจริงแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ปอบลุงช่ำแกสามารถควักเอาเครื่องในของศพไปกินได้โดยง่าย หากว่าแกสามารถผ่านด่านสุ่มทุ่มพุ่มน้ำทั้งหลายแหล่ได้นั่นแหละ